สวัสดีค่ะ ดูหกล้อใส่อ้อยกันนะคะวันนี้ สูงมากเลยค่ะ อันนี้จะประมาณ 12-13 ตันได้ค่ะ ใส่หกล้อค่ะ รถขนอ้อย โหด โหดค่ะ โหด โอ้ นี่ค่ะ สูงเหมือนกันนะคะนี่ ดูยางรถ โอ้ ประมาณ 12-13 ตันได้ คีบใส่ โอ้ โหด โหด โอ้ ใส่สูงแท้ รถหกล้อก็แฮ่งแต่สั้นๆ ต้องใส่หน้าหลายๆเด้อค่ะนี่ ถ้าว่าสั้นนี่โดดหน้าเลย ถ้าหนักดากนี่โดดทันที นี่เพิ่นใส่หน้าให้หลายอยู่ เพิ่นใส่ให้เสมอกันหน้ากับดาก ถ้าสั้นน่ะโดดเลย ตรงทางดากเด้อค่ะ นี่ทางดาก โอ้ สูง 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 นี่คนขับรถเพิ่นเด้อค่ะ กำลังลงจากรถ โอ้ โหดเด้อค่ะนี่ โหดมาก โหดมาก แต่ทางออกให้บ่ดีนี่ว้ายอันตรายเลยค่ะนี่ มีสิทธิ์รถล้มได้เลยนี่ คนเลี้ยงข้างเทิงอ้อยก็ต้องเลี้ยงดีๆค่ะ เลี้ยงแกบๆใส่ให้ได้หลายๆยำอ้อยให้มันลงแน่นๆ คนเลี้ยงอ้อยเด้อค่ะข้างเทิง เอิ้นว่าคนขึ้นอ้อยค่ะ มีอย่างน้อยสองคนนะคะแต่ว่ามื้อนี้ได้คนเดียว คนงานดีเด่นประจำไร่นะคะวันนี้ ไร่ธนพรจะมอบทองให้ เย็นนี้ค่ะซื้อทองให้แก เพราะแกเป็นคนดีคนขยันค่ะคนนี้ คนงานประจำไร่ธนพรเลยจ้า
ได้
ทำงานดีขยันค่ะ ต้องให้กำลังใจกันหน่อย
มาถ่ายทั้งพี่ดิ
ให้ทอง ซื้อทองให้เป็น ของขวัญปีใหม่นะคะมอบโบนัสให้คนดีคนขยันค่ะ ขอแค่เป็นคนดีคนขยันไร่ธนพรซื้อให้ได้ค่ะ โอ้อ้อยสดนะคะนี่
ทับระยะนี้เด้อ ทับระยะนี้เด้อ
อ้อยสดค่ะอ้อยสด
บ่ถ่ายทับอะไร
หนักนะคะนี่อ้อยสดนี่ อย่างสูงเลย
ทับระยะนี้ เอาหัวส้นกันก็ได้วะอย่างนี้หรอ ได้ได้ได้ ได้ โอเค
เดี๋ยวจะไร่ธนพรจะพาท่านผู้ชม มาลุ้นกันมาชมกัน ขนอ้อยหนักขนาดนี้สูงขนาดนี้เขาออกจากไร่กันยังไงค่ะ คลิปที่แล้วลงให้ดูแต่พอดีแบตหมดก่อนค่ะก็เลยไม่ได้ดูตอนออกจากไร่แต่คลิปนี้ได้ดูแน่นอนจ้า ค่ะ ตอนนี้เขากำลังคุยกันอยู่ค่ะว่า จะเอาใส่อีกดีไหม พอดีคนขับนะคะขออีกสักประมาณ9 มัด 10 มัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะใส่ตรงกลางค่ะ โอ้ขนาดนี้ก็สูงแล้วนะคะ โอ้ โหดด้วยค่ะนี่ สูงสูงสูง โหดโหดจัดโหดจัด แล้วเขาจะออกไล่กันยังไงล่ะคะนี่ติดตามดูกันนะคะ โอ้ถ้าสูงขนาดนี้นะคะถ้าทางออกจากไร่ไม่ดีนี่โอ้มีอันตรายมากเลยค่ะ มาลุ้นให้กำลังใจช่วยกันค่ะ เขาจะออกจากไร่กันยังไงมาติดตามดูนะคะใกล้แล้วค่ะใกล้จะได้ดูได้ชมแล้วค่ะ ใกล้จะเต็มออกจากไร่แล้วค่ะ จริงๆมันก็น่าจะพอแล้วค่ะแต่คนขับบอกว่าเอาอีกค่ะ โอ้โหดจ้ะโหด โหดจัด นะเอาอีกก็เอาอีก เอาอีกหนึ่งคีบ คีบสุดท้ายค่ะ คนขับยังไม่พอใจจ้า ยังไม่สะใจคนขับขออีกหนึ่งคีบจัดให้จ้า คีบสุดท้ายแล้วจ้าเราจะออกจากไร่กัน รถของไร่ธนพรเองนะจ๊ะ มันสูงแฮงคนย่ำขังเทิงลงบ่ได้ต้องขึ้นรถคีบลงค่ะ ขึ้นรถคีบละรถคีบพาลง มาค่ะ สตาร์ทเครื่องแล้วจ้า มาลุ้นออกจากไร่กันค่ะ มาแล้วโอ้โห ออกได้บ่นั่น โอ้ โห โอ้ โหดแท้ว่ะ โอ้โยกแท้ เอาแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อค่ะแคล้วคลาดปลอดภัย โหดโพดโอ้โยกยางแห้งเลย โอ้ โอ้โหดนัก แล้วเราคนอยู่ไสล่ะ เพชรไปมองคนแม่เพชร มึงตาตองแล้ว เฮ้ย ขึ้นประตูเพชรขึ้นประตูแล้ว
เดี๋ยวเปิดประตูขึ้นมา
ว่ายมันนักโพด เฮ้ยเราคน โอ้ เป็นจังไหนล่ะ
มันรอดมันงานแตกขึ้นมาเลย
มันนักแห้งมันบ่คือดินมันสุดลง
เห็นมันขาด
โอ้ย
มึงรอมันงัดดินแตกขึ้นมาเป็นอย่างนี้
เออ มันนักแห้งเด้ลงมาอ้อยสดดิก็ใจคักเนาะ
มึงรอมันงัดดิน
เออมันอ้อยสดดิ รถมันสิเป็นหยังบ่เนี่ย
ดินขาดลงเลย
ฮะ
เป็นหยังดอก
รถมันเป็นหยังบ่กระจกติเฮ้ยหยังที่มันสิเป็นหยังบ่เสียหายบ่
เป็นแต่กระจกเนี่ย
เออ
มองขามดินมันขาด นี่นะมันลงทาง
บ่ได้ย้ำทางเลยทีแรก
บัวคันดินบ่ขาดมันเป็นหยังดอก
แม่นสำคัญมันขาดปึ๊บแล้วมันสิแวงเลย
อืม
ที่มันยุบออก ตุ่มลงแล้วมันงวยลงเลยสิ
มันหนักแฮงเขาเห็นออกตัวที่แรกมันกับบ่น่าสิรอดแล้ว
มันเงียบเงียบแต่ที่แรก
อืม โอ้กันเมื่อค่ะโหดอีหลีสภาพรถคอย ติดตามกันต่อในคลิปที่2นะคะ คลิปต่อไปจ้า คลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ไร่ธนพรด้วยนะคะ คอยบอกคอยกระสั้นแล้ว อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าเขาเอารถหกล้อล้มกันยังไง การกู้รถหกล้อใส่อ้อยล้มเป็นไงค่ะ ดูคลิปต่อไปค่ะ
อ้อยนักขึ้นเครื่องกันแล้วอ้อย